ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธาตรี คำแหง คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับเราเป็นศาสตร์ทางด้านมนุษยะบวกสังคม เพราะฉะนั้นสาขาวิชาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตอบโจทย์กับ2สาขาใหญ่ก็คือมนุษย์กับสังคมเราประกอบด้วย12สาขาวิชาแต่โดยเจตนาหลักของ กระบวนการในการบริหารจัดการเชิงวิชาการนะครับเราก็มุ่งเน้นที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะยกร่างหลักสูตรตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นคณะมนุษย์เนี่ยจะมีหลักสูตรที่ตอบสนองกับความต้องการของท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง เราเปิด สาขาวิชาแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 จนถึงปัจจุบันนะครับราชภัฏเนี่ยก็จะย่างสู่ปีที่ 51 ก้าวสู่ทศวรรษที่ 60 นะครับ60 ปี6ทศวรรษนะครับหรือ 60 ปีแสดงให้เห็นว่าคณะมนุษย์เนี่ยก็อยู่กับความเป็นราชภัฏ มานานนะครับ ของเราเนี่ยในศาสตร์สังคมก็จะมีรัฐศาสตร์รปศ.พัฒนาชุมชนและก็อีกศาสตร์หนึ่งเป็นศาสตร์ทางด้านมนุษยะก็เป็นเรื่องของภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับและก็อีกอย่างนึงก็ในเรื่องของสารสนเทศบรรณารักษศาสตร์การจัดการทางวัฒนธรรมดนตรีศิลปะประมาณนี้ครับ ส่วนการบริหารจัดการในเชิงของเรื่องเวลาสำหรับการบริหารหลักสูตรและจำนวนนักศึกษาที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเรามีทีมบริหารซึ่งตามโครงสร้างของคณะเนี่ยนอกจากมีคณบดีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดแล้วเนี่ยเราก็จะมีทีมรองคณบดีผู้ช่วยคณบดีมีผู้อำนวยการศูนย์ซึ่งรับผิดชอบตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายภายใต้โครงสร้างที่คณบดีได้มอบหมายนะครับในการรันกิจกรรมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวคณบดีเป็นเพียงผู้บังคับบัญชาที่กำกับกระบวนการในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์เท่านั้นเองนะครับแต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันถูกหล่อหลอมด้วยทีมเวิร์กของเราซึ่งเราพยายามจะ สร้างให้เป็นอัตลักษณ์ของคณะมนุษย์ก็คือ One Wuso Teamwork ก็รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวแล้วเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นทีมบริหารบวกด้วยกับสาขาวิชาเราก็ต้องเดินเพื่อบรรลุเป้าหมายด้วยกันทั้งหมดครับ จริงๆราชภัฏเนี่ยเราเติบโตมาจากของคำว่าวิทยาลัยครูก็คือเป็นแหล่งที่ผลิตครู ภายใต้พรบนะครับตั้งแต่ 2516 นะครับแต่ตอนหลังได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้น การก้าวจากความเป็นครูสู่การสร้างวิศวกรสังคมโดยภายใต้การนำของท่านอธิการนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนารัตนพรหมท่านมีความคิดว่าเราควรจะสร้างบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์ของเรานะครับเช่น เด็กของเราภายใต้วิศวกรสังคมเนี่ยเด็กจะต้องรู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์นะครับเด็กจะต้องสื่อสารเป็นนะครับเข้าใจกระบวนการในการสื่อสารเด็กจะต้องมีวิธีหรือกลยุทธ์ในการประสานเพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการในการร่วมในการทำงานใดงานหนึ่งและก็สุดท้ายท่านคาดหวังว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันบูรณาการ 1 2 3 4 แล้วเนี่ยนำไปสู่การสร้างนวัตกรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยเจตนาของชาวราชภัฏเราจะต้องมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีทักษะ 4 ประการด้วยกันก็คือคิด สื่อสารประสานและก็นวัตกรนะครับนั่นคือเจตนาลึกๆหลังจากที่เราได้ดำเนิน กิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่านักศึกษาราชภัฏก็มีกระบวนการและมีวิธีคิดในลักษณะนี้มากขึ้นนะครับมีในเรื่องของจิตอาสามีในเรื่องของการมีส่วนร่วมกระบวนการไม่ว่าจะในเรื่องของการเรียนการสอนการทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้เราอย่าลืมว่าเด็กราชภัฏนี่เป็นเด็กที่มาจากท้องที่ท้องถิ่นจะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ภายใต้ที่ท่านอธิการได้วางนโยบายไว้เนี่ยมันทำให้มุ่งยกระดับเด็กให้มีทักษะก่อนที่จะส่งบัณฑิตสู่สังคมครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ย เรามีสาขาวิชาที่เปิดการเรียนการสอนอยู่ 12 สาขาวิชา เรามีเด็กนักศึกษาทั้งระบบอยู่ 4,135 คน นะครับมีอาจารย์ 96 นะครับมีบุคลากรสายสนับสนุน 16 มีห้องปฏิบัติการทางภาษามีห้องดนตรีมีห้องจิตรกรรมมีห้องแสดงศิลปะนะครับมีห้องการจัดการเรียนการสอนแบบ Smart Classroom นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ย เอื้ออำนวยและเอื้อประโยชน์ให้กับนักศึกษาที่จะเข้ามาอยู่ในระบบ ถามว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เรามีปัญหาในขาเข้าของเด็กไหมนะครับคณะมนุษย์เป็นคณะที่ได้รับความนิยมนะครับจากนักศึกษาจากนักเรียนที่จะมาเป็นนักศึกษากับเรานะครับจากผู้ปกครองด้วยเหตุผลนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง2สาขาก็คือสาขาพัฒนาชุมชนกับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งเราเปิดมาประมาณ 16-17 ปีแล้วนะครับทั้ง2สาขานี้เด็กสามารถที่จะสอบรับราชการได้ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะรปศ.เนี่ยความนิยมของเด็กก็คือตั้งเป้าที่จะเป็นปลัดอำเภอกับเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับเราจะสังเกตได้เห็นว่าเด็กไปสอบโรงเรียนนายสิบนะครับของตำรวจภูธร9หรือตำรวจภูธร8เนี่ยปีหนึ่งได้ประมาณ 60-70 คน เรามีสถิติที่เก็บยอดนะครับที่เป็นปลัดอำเภอ 168 คนทั้งๆที่เราเพิ่งผลิตจบได้ไม่กี่รุ่นแสดงเห็นว่าความพร้อมของการจัดการทางด้านการศึกษาเพื่อให้ได้มาตรฐานเรามีความพร้อมครับเพราะฉะนั้นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เรามั่นใจนะครับถ้าท่านให้โอกาสเราในการดูแลบุตรหลานของท่านนะครับเราจะส่งต่อนะครับ บัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับออกสู่สังคมรับใช้สังคมได้นะครับอย่างมีคุณภาพครับ
นี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
มองความมั่นคงในเรื่องนี้เอาเป็น2ส่วน นะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของ ความคงไว้ของทรัพยากรธรรมชาติ ที่ยังอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนไม่ว่าจะเป็นระนองชุมพรสุราษฎร์ นครกระบี่ในโซนนี้ถ้าเราสังเกตนะครับก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับกระบวนการในการบริหารจัดการก็คือเราต้องคงไว้ในสิ่งเหล่านี้ให้มันคงอยู่นะครับเราพยายามปกป้องไม่ว่าจะเป็นผืนป่าแหล่งน้ำเนี่ยถูก เขาเรียกว่าถูกทำลายนะครับที่มันผิดเพี้ยนไปจากเดิมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดอย่างผมยกตัวอย่างเช่นของคณะมนุษย์เนี่ยเราพยายามที่จะยกระดับของบึงขุนทะเลบึงขุนทะเลเป็นพื้นที่ซับน้ำเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของกุ้งหอยปูปลา ชาวคณะมนุษย์ทั้งหมดเราพยายามที่จะคงสภาพของความเป็นธรรมชาติเดิมๆไว้เช่นบึงขุนทะเลมันเคยมีบัวแดงเราก็พยายามที่จะยกระดับไปปลูกบัวแดง พยายามที่จะให้กุ้งฝอยซึ่งเป็นกุ้ง มีมากในช่วงหน้าแล้งช่วงนี้นะครับซึ่งวันหนึ่งก็ได้เป็นร้อยๆกิโลเราจะทำยังไงให้ชาวบ้านอยู่กับสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มันก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นความคิดของผมก็คือความคงไว้ของความเป็นธรรมชาติจะต้องให้ใกล้เคียงความเป็นสมบูรณ์มากที่สุดทำลายให้น้อยที่สุดนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของคน นะครับจังหวัดเหล่านี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีการอพยพของแรงงานต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นผมมองถึงประชากรแฝงที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับที่บางทีก็นำไปสู่การก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนะครับในเรื่องของ เขาเรียกอะไรการแย่งอาชีพทำมาหากินของคนพื้นบ้านพื้นเมืองเดิมอะไรประมาณนี้แรงงานอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการบริหารจัดการที่ให้เป็นระบบนะครับไม่เช่นนั้น การ คำว่าประชากรแฝงเนี่ยมันจะทำให้แทนจะเกิดภาพบวกมันจะเกิดภาพลบอย่างเช่นผมยกตัวอย่างรอบๆราชภัฏเนี่ยเราก็มีโรงงานเยอะมากเลยแล้วก็มีแรงงานพม่าเนี่ยผมว่า เกือบ 80% ของโรงงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของบึงขุนทะเลนะครับตำบลขุนทะเลเพราะฉะนั้นกระบวนการบริหารจัดการของภาครัฐจะต้องเข้ามาดูแลอย่างเข้มข้นสภ.ขุนทะเลเองเนี่ยถ้าเราเทียบอัตรากำลัง ผมคาดคะเนว่ามีประมาณ100คนกับการต้องดูแลนักศึกษาเกือบ 30,000 จาก2สถาบันดูแลแรงงานจากพม่าอีก ผมว่าน่าจะเกือบ 30,000 อย่างเงี้ย 60,000 ซึ่งไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างไรมาอยู่ในพื้นที่นี้บางทีอัตรากำลังที่ได้รับการจัดสรรลงมามันต้องให้มันพอเหมาะให้มันสมดุลนะครับหรือการดูแลทางด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยเรามีรพ.สต.นะครับอยู่ที่เดียวแต่ต้องรับ จากคนที่ต้องเข้าไปใช้บริการค่อนข้างเยอะในแต่ละวันอย่างเงี้ยทางสาธารณสุขมีการบริหารจัดการยังไงพอเกิดโรค ติดต่อขึ้นมาเนี่ยบางทีการควบคุมเนี่ยมันก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นสองประเด็นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับพื้นที่ของ ชุมพร ระนองนครนะครับผมว่านั้นยังสำคัญอยู่ครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวคนเนี่ยนะครับเราก็จะขับเคลื่อนโดย พี่น้องชาวคณะมนุษย์ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับบวกด้วยเกี่ยวกับสุขภาวะเราก็โชคดีที่เรามีคณะพยาบาล คณะวิทย์ซึ่งมีสาขาสาธารณสุข เพราะฉะนั้นตัวชาวคณะมนุษย์เองเนี่ย โดยโจทย์งานวิจัยที่อาจารย์เขาได้ทำในเรื่องของแรงงานเนี่ยไม่ว่าจะสภาพความเป็นอยู่ในเรื่องของสุขภาวะต่างๆเนี่ยมันถูกส่งต่อจากผลงานวิจัยนะครับและที่สำคัญ พอมันเป็นประเด็นเหล่านี้นะครับการขอความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเช่นผมยกตัวอย่างเช่นคณะพยาบาลพยายามที่จะหมุนเวียนในการไปตรวจสุขภาพร่างกายให้กับแรงงานชาวพม่าเช่นตรงหน้าโรงงานวงบัณฑิตอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆสภาพแรงงานชาวพม่าที่ไม่ได้ถูกเข้าอยู่ในระบบการรักษาพยาบาลที่ถูกต้องเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เราก็มีการติดตามผลจากสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ที่สำคัญคือการยกระดับอาชีพที่เกี่ยวเนื่องจากที่เขามาทำงานในฐานะอัตราจ้างแล้วเนี่ยเขาก็มีอาชีพเสริมซึ่งสาขาพัฒนาชุมชนของคณะมนุษย์ก็ไปส่งเสริมก็เลยทำให้แรงงานพม่าสามารถผลิตอาหารที่เป็นของชาวพม่าเองเนี่ยขายอยู่ในตลาดซอย2นะครับตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการแชร์ศักยภาพของชาวต่างชาติบวกกับบริบทของคนไทยที่นิยมบริโภคอาหารที่ผลิตโดยชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ซอย2เป็น ที่หนึ่งที่เราเรียกเป็นตลาดนานาชาติด้วยซ้ำไปนะครับมีชาวพม่ามีชาวมอญอาศัยอยู่ซึ่งเกิดกระบวนการในการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่ง ผมมองว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ แนวคิดของอาจารย์ที่เกิดขึ้นในคณะของแต่ละคณะเนี่ย โดยเราใช้งานวิจัยเป็นตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวงานวิจัยตัวหลักนี้นำไปสู่การต่อยอดที่สร้าง เขาเรียกสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ
เราคือมหาวิทยาลัยอันภาคภูมิใจเราคือมหาวิทยาลัยราชภัฏ สุราษฎร์ธานี